ราคาทองคำตอนนี้เอ่อต้องบอกว่าเหมือนกำลังเล่นเกมชักเย่อกันเลยนะครับ เมื่อวานคือวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ตลาดทองคำแท่งบ้านเรา ปิดบวกไปตั้ง ร้อยห้าสิบ บาท ไปยืนอยู่ที่ หกหมื่นสองพันหกร้อย บาท แต่บทวิเคราะห์ที่เราได้มาสำหรับวันนี้ กลับบอกว่าตลาดจะเข้าโหมด sideways คือมันเหมือนจะพักตัว วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันครับว่า ในเกมนี้ใครกำลังได้เปรียบ และทำไมภาวะนิ่ง ๆ แบบนี้ถึงถูกเรียกว่าเป็นโอกาสทอง
ใช่เลยค่ะ ภาพชักเย่อที่คุณพูดถึงนี่ชัดเจนมากๆเลย คือแรงดึงที่ทำให้ราคาพุ่งขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ย มันมีชื่อเรียกด้วยนะคะ เขาเรียกว่า the Williams Bounce ค่ะ มันมาจากอืมถ้อยแถลงของประธานเฟดสาขานิวยอร์กที่เขาแค่ส่งสัญญาณมาเบาๆ แบบว่าอาจจะมีการลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนี้
เดี๋ยวสิครับ แค่คำพูดของเจ้าหน้าที่เฟดคนเดียวเนี่ยนะ ดันราคาขึ้นไปได้ถึง ร้อยห้าสิบ บาทเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โห แสดงว่าตลาดตอนนี้อ่อนไหวกับข่าวเรื่องดอกเบี้ยแบบสุดๆ ไปเลย
สุดๆ เลยค่ะ เพราะว่าตลาดตีความทันทีเลยว่าถ้าลดดอกเบี้ยจริง ดอลลาร์ก็จะอ่อนค่า แล้วพอพอเงินดอลลาร์อ่อนทองก็จะแพงขึ้นทันที ตลาดก็เลยพลิกกลับมาคาดการณ์โอกาสลดดอกเบี้ยสูงถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ในพริบตาเลยค่ะ
โอ้โห เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ นี่แหละคือแรงดึงฝั่งขาขึ้นที่ชัดเจนมาก แต่ที่น่าสนใจคือทำไมมันถึงไม่ไปต่อ ทำไมถึงกลายเป็น sideway
นั่นสิครับ พอฟังแบบนี้แล้ว การที่ราคาไม่ไปต่อ มันก็ต้องมีเหตุผลของมัน ไม่ใช่ว่าแรงซื้อหายไปไหน แต่เหมือนมีกำแพงอะไรสักอย่างขวางอยู่ กำแพงที่ว่านี้มันคืออะไรกันแน่ครับ
อ๋อ กำแพงที่ว่านี้มีอยู่ สอง ชั้นเลยค่ะ ชั้นแรกคือปัจจัยนอกประเทศ คือความไม่แน่นอนจากเฟดที่ยังมีเสียงแตกกันอยู่ แล้วที่สำคัญเลยนะคะ คือ government shutdown ของสหรัฐ มันทำให้ข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญสำคัญอย่างเอ่อตัวเลขเงินเฟ้อ Core พี ซี อี หรือว่า จี ดี พี เนี่ย ถูกเลื่อนประกาศออกไป
อ๋อ คือหน่วยงานที่เก็บข้อมูลต้องหยุดทำงานไปก่อน
ใช่ค่ะ ตลาดเลยขาดข้อมูลสำคัญในการตัดสินใจ ก็เลยต้องเข้าโหมดรอดูกันไปก่อน ส่วนกำแพงชั้นที่ สอง คือปัจจัยบ้านเราเอง นั่นก็คือค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อย ซึ่งพอเงินบาทแข็งขึ้น ก็มาช่วยลดทอนแรงบวกของราคาทองในประเทศเราลงไปบ้าง
เข้าใจแล้วครับ ภาพชัดขึ้นมากเลย คือมีทั้งแรงดึงขึ้นจากความหวังเรื่องดอกเบี้ย แต่ก็โดนแรงต้านจากความไม่แน่นอนของข้อมูล แล้วก็ค่าเงินบาทที่แข็งขึ้นมากดไว้ ผลลัพธ์ก็เลยออกมานิ่ง
ถูกต้องค่ะ ตลาดตอนนี้เหมือนรถแข่งที่เข้าพิทเลย ไม่ได้เสียหรือว่าช้าลงนะคะ แต่กำลังเติมเชื้อเพลิงรอจังหวะแซงรอบใหม่ ซึ่งช่วงที่รถจอดนิ่ง ๆ เนี่ยแหละค่ะ คือโอกาสทองที่บทวิเคราะห์พูดถึง
ๆ น่าสนใจมากครับ และสำหรับนักลงทุนที่มองมองอยู่เนี่ย บทวิเคราะห์ให้กรอบความคิด หรือตัวเลขที่ชัดเจนไหมครับว่าควรจะวางแผนยังไง
ชัดเจนมากค่ะ บทวิเคราะห์ให้กรอบการเคลื่อนไหวของราคามาเลย แนวรับสำคัญ หรือจุดที่น่าจะทยอยเข้าซื้อสะสมได้ จะอยู่ที่ หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท
หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อย
ค่ะ ส่วนแนวต้านหรือเพดานที่ต้องพิจารณาขายทำกำไร ก็คือ หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ถึง หกหมื่นสามพัน บาท แต่ก็ต้องมีจุดตัดขาดทุนไว้ด้วยนะคะเผื่อมีข่าวอะไรไม่คาดฝันเข้ามา คือถ้าหลุด หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทไปเนี่ย แผนนี้ก็อาจจะต้องทบทวนใหม่
หมายความว่าถ้าเป็นนักลงทุนคนละแบบก็มองโอกาสนี้ต่างกันไปได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะสำหรับนักเก็งกำไรระยะสั้น นี่คือจังหวะเล่นในกรอบเลย คือซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวลงมาใกล้ๆ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ไปขายทำกำไรแถวๆ หกหมื่นสามพัน บาท แต่สำหรับนักลงทุนระยะยาวที่เชื่อว่าภาพใหญ่ของทองคำยังแข็งแกร่ง ช่วงที่ราคาย่อตัวลงมาในกรอบนี้ ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีในการทยอยซื้อสะสมค่ะ
อืม ภาพรวมตอนนี้ก็คือ ตลาดเหมือนถูกกักอยู่ในกรอบที่ชัดเจนมากกำลังรอตัวกระตุ้นอะไรสักอย่างที่จะมาผลักให้รถแข่งคันนี้พุ่งออกจาก pit ไป
ถูกต้องเลยค่ะ และนั่นก็เป็นคำถามที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปขบคิดกันต่อนะคะ ว่าในเมื่อแค่คำพูดที่เป็นนัยๆของเจ้าหน้าที่เฟดคนเดียว สามารถเหวี่ยงตลาดขึ้นลงได้ถึง ร้อยห้าสิบ บาท แล้วถ้าหากข้อมูลเศรษฐกิจของจริง ที่ทุกคนรอคอยถูกประกาศออกมา หรือการตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมเกิดขึ้นจริง ๆ การเคลื่อนไหวของราคาจะรุนแรงขนาดไหน